ฮัลโหล พ่อมาดูบอลอยู่นะ กูขอ ปิดกล้องทำไม
โอ้แค่บอกทีมแล้วเนี่ย
กูขายดู
กดดันสนามมันลื่นด้วย
อ๋อ
สับสับเลยเนี่ยใจมันสับสับเฮ้ย
อ๋อ ใช่ไหม
สนามมันลื่นกลัวพลาดเว้ย
ก็บอกแล้วว่าคนที่จะฟุตซอลนะสนามต้องใช้แรงเยอะหน่อย
พลาดได้บอลมัน หลัก ดูเพื่อนดูแขน
ไปแล้วที่ประตูยิงไง แต่ถ้าเกิดที่ประตูเอง
ฟุตบอลมีการล้ำหน้า
ไม่มีการพนันด้วยเหมือนกันแหละ
แม่โคตรโคแม่โคตรโค ไม่บ้าบ้าที่ตะโค
โอ้
ไม่ ไอเกมเล่นหลังเหรอวะ
อ๋อ
เกมมันวิ่งเร็วกว่าเต็ม มันได้
เจ๊เจ๊เจ๊
รองเท้าโหดเว้ย หนาวแล้วแกกับเพื่อนมึงเบเกอร์ เล่นเกอร์ก็ตังน้ำอ่ะตารุ่นใหม่มีรุ่นที่โรนโดใช้กัน
โอ้โห เจอกูไปถ่ายใครไม่รู้ โอ้โห
ไม่ใช่ Wizard มันตั้งบอลได้ดีกว่าเว้ย
หา
ไม่เล่นเข้าใจ
ขอให้เกิดปาฏิหาริย์ได้ไหมเนี่ย
เล่นมั่วไอ้เล่นไม่เข้าใจกันไอ้สัตว์ พี่ยามไม่น่ามาซ้อมเลย
กูหาปาฏิหาริย์ให้ได้ก่อน
แรกโดนถล่ม5-0ไม่แปลกใจ มันลื่น ใครวะนี่เบอร์11ใครวะ
ม.1พี่เก็บความลับหรือเปล่าอ่ะ
ทุกคนบีมเหมือนพ่อแล้ว เราส่งทีสั่งท่านสั่ง ไอ้บีไม่มีความตื่นเต้นมันเองเดี๋ยวไอ้บีมันล้ำหนึ่ง
อ๋อ ตีตีตี ไม่ทัน
หลอกทีเดียวมึงว่ะ
โอ้ย กลัวไหม
แล้วมันพูดหลอกก็ได้อย่างนี้นะเว้ย
เดี๋ยวพูดกูปาด
ไม่ได้มึงหลอกว่าวนะ
เดี๋ยวพูดกูปาดเยี่ยวมาเลย
หลอกว่าวเดี๋ยวกูโหมึงเองคนหนึ่งอ่ะ
แต่วันพุธต้องใส่ชุดลูกเสือเหมือนกันแหละ
ก็ได้ไง
ไม่ก็ค่อยมาเปลี่ยนไง
นั่นดิ อาจารย์ดูก็เรียกว่าเรียนลูกเสือต่อ
ได้เดี๋ยวกูยืนหลังเอง
ไม่รู้เสียได้นะเรื่องการกลุ่มวิทยาศาสตร์ของงานวิทย์อะ เตะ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  โอ้
มาไม่เข้า
ขาดจริง ตีไม่เข้าเลยไงวะ
เพราะว่าใช่ไหมถ้าเราแพ้มันจะมาแข่งเราต่อ
อยาก โอ้
เลยว่าไอ้บีมมัน รักมันชอบ
จริง
แตก บอลมัน
ให้เนี่ยหาให้หา
ถุงมือไม่ใส่ถุงมือฟ้ามันวางใส่เอาเลย ฟุตซอลไม่ใส่มือไม่ใส่มือแต่ฟุตซอล
เขาเลยกันว่าหาทางผมมีคนอื่นบ้างดี
ไอ้ฟุตซอลไม่ใส่มือ กูก็อยากกิน กูเจ็บ เยอะ มันเปิด power นี่มันสวนไม่เกี่ยวกับมันได้มันเอาผล ไม่
มันคมอ่ะ
อาจารย์บอกเลยว่าโทรศัพท์แล้วผมวาง สนามมันลื่นว่ะ
ขอโทษ โอ้ สิว่าได้บอลแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ โคถ่ายลง คืนนี้ค่อยลงอัพโหลดลงทูทูเลย
ถ้ามันแพ้เราจะเหลือวะเดี๋ยวพี่ภูมิด้วยอ่ะ
ใครจะไปได้ล่ะ
ภูมิพี่แร่พวกนั้นอ่ะ
ถึงทีม
ต้องแบบต้อง
แต่ฉันยังถือยังห้อง
กูก็ไม่ไหว
1 3 3 2 3โอ้
หลังเลย
กูขอโทษ
เฮ้ยบอลมาถึงมึงก็กล้าโมงนะเว้ย
พูดถึงบอลก็ต้อง
ว่ากูได้นัก เล่นยากไง ถ้าเพื่อนวิ่งมาเยอะๆมึงโบกเลย เฮ้ยพี่อะไรเป็นนายประตูวะมึงพี่ภูมิ
ไปเพิ่งตื่นไปละหมาดไปนั่งดู
ทำไมเฟซบอลคือมันยิก
ตัว โอ้โห งงค่ะ
ไม่ดูความสูง ไอ้จีนี่กระโดดกับโรนัลโดเลย
ค่อยลง ใน YouTube ลงแฟนเพจข่าว จุดถ่ายรูปจากการ
แค่บอลมันแข่ง
ติดตาม
บอลที่ เบอร์ 11นี่เบอร์ได้ไหม ไอ้แก๊ป ไอ้ลูกที่มันแข่งทีมอยู่เนี่ยมันแก๊ป
5 นาทีแล้วเนี่ย
ลูกแข่งทีมอยู่ลูกเดียวกันเย็นกว่า ว่า แข็งกว่า แข็งกว่าใช่ไหม บอลเหนื่อยพวกอะโคตรเจ็บเลย
สนามคูแรกนั่นคือสนามคูแรกด้านหลัง เวลานักบอลเตะบอลออก
แล้วมันไปไหน บอล
หมดครึ่งได้แล้วมั้งอ่ะ
ครึ่งแรก
อ๋อไปตอนเชลซีกับนอนแล้วก็ไปสนามคูแรก
เป็นแล้วเป็นอัสมาเป็น กับ
ของกับ
โอ้ยเสียงอ่านเก่าที่ไอ้กล่องมันติดยาหรือเปล่า
แบบมันต้องมันเหมือนมันกูรอบ
เดี๋ยวกูไปละ
มานั่งแต่ครูขอร้องว่าถ้าวิสานั้น ข้อสลับแท่นไม่
กูไม่จบอะไร
ไม่ก็จบก่อนจบนี่ไง
ถ้าเป็นสลับ
สองครึ่งเลยนะเว้ย
ก็นี่ก็เหมือนนี่ตอนนี้คือหลังแล้ว
แม่
ครึ่งแรกอยู่ด้า ใช่แล้วต้องมีการพักก่อน โอ้ ไม่
อ๋อนี่หมดครึ่งแรกเดียวอะ
ใช่
ยังไม่หมดเลย
มันต้องหมดประมาณ10 นาทีแรกก่อนการแข่ง
โอเคงั้นเดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวก่อนไปบ้านกันนะ
โอ้ก่อนเพื่อนแอปกัน
โปรโทรศัพท์หา
เอาบทดีนี่ก็ที่เราไม่มาเลย แล้วนี่มันขอมึงออก
เชียร์ นะ
เสื้อมันคล้ายๆกันเลย
กูก็ซะ
มันมืด
ไอ้เนี่ยวิทยาการมันลงมันมืด
ถ้าเป็นอาร์มของวิสานั้นน่ะสีแดง สีแดงสีแดงทองเหลือง
มึง เสียวลบหรอแต่กูเสียวฟุ้งแล้วนี่
สีแดงทองเหลืองรูปสายฟ้า คู่นี้ลง
ไม่ปีภาคไหนวะ
หมดเวลาครึ่งแรก